การหาอนุพันธ์ อันนี้สูตร เป็นสูตรที่หกนะ สูตรที่หก สูตรที่หกเขาบอกว่าถ้าเรามี u เนี่ยเท่ากับฟังก์ชัน fx และมี n เป็นจำนวนจริงใดๆ มี n เป็นจำนวนจริงใดๆ ใดๆ แล้วจะได้ว่า diff u กำลัง n เนี่ย by dx จะเท่ากับตบ n มาเห็นไหม ชี้กำลังลดลงหนึ่ง แล้วก็ไป diff u เทียบกับ x นะตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการ diff ก้อนที่มันยุ่งยุ่งเยอะๆ diff ก้อนยุ่งยุ่งเยอะๆ หมายความว่าฟังก์ชันเธอที่มันแบบมีตัวแปรเยอะๆข้างในแล้วให้ให้เรามองเป็น u แล้วเราก็ไป diff u กำลัง n นะตบกำลังเขียนไปตบกำลัง ชี้กำลังลดลงหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ diff ไส้ diff ไส้ครูเขียน diff ไส้นะตบกำลังชี้กำลังลดลงหนึ่งแล้วก็ให้ diff ไส้อ่ะดูตัวอย่างเลย
เป็นแผลในปากนี่ต้องเอาอะไรจิ้มนะ
มึงจะจิ้มทำไมวะ
มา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 
อ๋อ
จงหา f prime x
ทำน้ำมาก
อ่ะเขียนเลยวิธีทำมา f prime x ทุกคนดูก่อนว่าตอนนี้ฟังก์ชันที่เขาให้เธอมาคืออะไร
ไม่ใช่ x เท่ากับ x กำลัง x กำลัง
ถ้ามองเนี่ยมันคือ u กำลังหกใช่ไหม u กำลังหกใช่ไหมงั้นตัวนี้เธอก็มองว่าเนี่ยมันคือ diff u กำลังหก diff u กำลังหกอ่ะเดี๋ยวครูเขียนใหม่ก็ได้ diff u กำลังหก by dx สูตรของเราว่าไงนะ diff u กำลังหก diff u กำลัง n ให้ตบชี้กำลังลงมาตบหกมาตบกำลังชี้กำลังลดลงหนึ่งเหลือกำลังอะไรห้าแล้วก็เป็น diff ไส้ไส้คืออะไร x กำลังห้าบวกเจ็ด diff ไส้เทียบกับ x อีกทีนึงงั้นตรงนี้ปัญหาคือก้อนข้างหลังตรงนี้ถูกไหม diff x กำลังห้าได้อะไร
อืม
diff บวกลบกันแยกได้นะจำได้ใช่ไหม diff x กำลังห้าได้อะไร
เจ็ดสี่
ห้า x กำลังสี่ถูกไหมหนอทันไหม
ครับ
แล้วก็ไป diff เจ็ดค่าคงที่ได้อะไรได้ศูนย์เธอก็เอาตรงนี้ไปคูณกับหกคูณกับหกของเดิมมีหกอยู่หกคูณห้าเป็นเท่าไหร่
สามสิบ
เออสามสิบ x กำลังสี่แล้วก็คูณกับ x กำลังห้าบวกเจ็ดทั้งหมดกำลังห้าตัวนี้คือคำตอบโอเคไหมหกห้าสามสิบทันปะตรงนี้มันได้ห้า x กำลังสี่เธอเอาหกไปคูณกับห้าตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสามสิบโอเคไหม
ครับ
อ่ะข้อต่อไป ข้อต่อไป y เท่ากับเจ็ดกลที่สามของ x กำลังสองบวกเจ็ดทั้งหมดกำลังสอง จงหา dy by dx อ่ะมา ทำพร้อมกันนะเดี๋ยวไม่เป็นเนาะ เธอต้องปรับ y ใหม่ก่อนอ่ะ y คือเจ็ด ตรงนี้จำได้ปะ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังใช่ไหม ถูกปะมันคืออะไรเนี่ย x กำลังสองบวกเจ็ดยกกำลังอะไร
หนึ่งส่วนสอง
กลที่ n ดูนะกลที่ n ของ a กำลัง m คือ a กำลัง m ส่วน n นั้นตัวล่างอยู่หน้ากลส่วนตัวบนอยู่ข้างในท่องสิ
สอง ตัวล่าง
ตัวล่างอยู่หน้ากลส่วนตัวบนอยู่ข้างใน
ตัวล่างหน้าบนตัวบนอยู่ข้างใน
ตัวล่างคือหน้ากลหน้ากลคืออะไร
สาม
สามคือตัวล่างตัวบนอยู่ข้างในเนี้ย
มากกว่าสอง
สอง โอเคป่ะงั้นเธอก็ไปดิฟมา dy by dx
D by dx
ดิฟไอ้ก้อนเนี้ย ทีนี้เวลาดิฟจำได้ป่ะถ้ามีตัวเลขข้างหน้าให้ทำไงนะ
ตก
เออตบนั้นตบเจ็ดไปแล้วก็ไปดิฟที่เหลือ ตบเจ็ดไว้ข้างหน้าก่อนแล้วก็ดิฟที่เหลือมา อ่าดิฟตัวนี้ก็มองตัวนี้เป็นดิฟ u กำลัง n ดิฟ u กำลัง n ท่องว่าไง ตบกำลังคือสองส่วนสามมาตบกำลังใช่ไหมแล้วก็ให้ชี้กำลังของไอเนี่ยลดลงไปหนึ่ง อ่ะครูถามนะสองส่วนสามเนี่ยลดลงไปหนึ่ง ลดลงไปหนึ่งก็คือลบไปสามส่วนสามใช่ป่ะ
ครับ
ตบกำลังชี้กำลังลดลงหนึ่งแล้วก็ดิฟไส้ในไส้ในคือ x กำลังสองบวกเจ็ด แบบนี้อ่ะนี่ทำช้าๆตัวนี้เจ็ด สองได้สิบสี่ ตัวนี้กลายเป็น x กำลังสองบวกเจ็ดยกกำลังอะไร สองส่วนสามลบไปสามส่วนสามได้
หนึ่งส่วนหนึ่งลบหนึ่งส่วนสาม
ลบหนึ่งส่วนสามดิฟไส้ในตัวนี้ก้อนเนี้ย ดิฟ x กำลังสองได้นะ
สอง x
สอง x ดิฟเจ็ดค่าคงที่ได้ศูนย์
ศูนย์
นั้นตัวนี้สิบสองอ่ะสิบสี่คูณสองเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบแปดส่วนสามใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวจะเขียนใหม่เขียนใหม่เขียนให้สวยงามกลายเป็นยี่สิบแปด x ส่วน สามทีนี้ไอ้ตรงนี้กำลังเนี่ยมันติดอะไรเนาะ ติดลบครูก็จะย้ายลงข้าง ล่างให้กำลังเป็นบวก ทันไหม สามเนี่ยไปหารยี่สิบแปดได้ไหม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดไม่ได้ไม่ได้เธอก็ติดเอาไว้แบบนี้ นะทีนี้ถ้าจะให้งามหน่อยเธอก็ไปแปลงตรงนี้ให้เป็นเลยเนาะเป็นกลที่สามของอะไร x กำลังสองบวกเจ็ดตรงนี้กำลังหนึ่งนะแล้วเราก็ต่อแบบนี้ก็ได้ โอเคไหมอันนี้คือ diff u กำลัง n นะ diff u กำลัง n อ่ะใครเสร็จไปดูตัวอย่างที่สามสิบห้าเนี่ย ตัวนี้ให้ยังไม่ต้องมองเป็น diff root u ก็ได้เนาะมองเป็นเพื่อเปลี่ยน square root เป็นกำลังเศษหนึ่งส่วนสองก็ได้ อืมข้างล่าง ลองทำดู สงสารประเทศเลบานอนเลยนะ
อ๋อครับอาจารย์ เทศคือระเบิด
คนไม่มีที่อยู่เป็นแสนคนเลยเนาะ ไม่รู้ข่าวจริงหรือข่าวปลอม
เมื่อสงครามมันขีปนาวุธเลยนะ ระเบิดใจมาก
ใกล้แล้ว
มันคือวัฏจักร
ประเทศไทยก็เคยมีตอนรถแก๊สระเบิด ถนนเพชรบุรีนานมาแล้วโอ้โหแบบ ไฟลุกท่วมถนนนะคนวิ่งแบบ ระเบิดอะ
มันเยอะไหมครับ
รถแก๊สระเบิดใช่ไหมแล้วครับมันก็ระเบิดต่อต่อต่อกันมาแล้วรถที่ติดอะสมัยก่อนรถติดในกรุงเทพอยู่ใช่ไหม
ครับ
ระเบิดตุ้ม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 ไปเรื่อยๆ น่ากลัวมากตอนนั้นนะ
ตอนนั้นครู ยัง
ตอนนั้นพวกเธอยังเป็นเอนโดสเปิร์มอยู่เลยเนาะ
เดินแล้วเติม อาจารย์อายุเท่าไหร่ครับ
<laughs> เป็นลูกมะพร้าว <laughs> เอนโดสเปิร์ม อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูอีกตัวอย่างตัวอย่างนี้น่าสนใจเนาะ เพราะว่ามันจริงๆคือมันลัดได้นะแต่ว่า
สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวเราจะลองทำแบบว่า ทำแบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลย ทำแบบเหมือนเด็กไม่เรียนหนังสืออะ
ทำเหมือนเด็ก
คือเหมือนเด็กไม่มีไม่มีสูตรไม่มีเทคนิคทำยังไงอ่ะมาดูนะ
สภาพมัน
วิธีทำข้อนี้ เราก็ไปเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นยกกำลังเศษส่วนก่อนใช่ไหม square root เนี่ยก็คือกำลังอะไรเนาะรู้เห็น square root เด็กฉลาดต้องรู้มันคือกำลังหนึ่งส่วน
ส่วนสอง
สองใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะ diff ก็คือ dy by dx เธอก็มองตัวนี้เป็น diff diff มองเป็น diff u กำลังหนึ่งส่วนสอง u คือไอเนี่ย u คือไอเนี่ยกำลังหนึ่งส่วนสอง อ่ะหลักการทำไงหนูตบกำลังลงมา
ส่วนสอง
แล้วก็ชี้กำลังลดลงไปหนึ่ง ลดลงไปหนึ่ง หนึ่งส่วนสองลบไปหนึ่งก็คือลบไปสองส่วนสองใช่ไหม ตบกำลังชี้กำลังลดไปหนึ่งแล้วก็ทำอะไรต่อ แล้วก็ไปดิฟไส้ เห็นไหมแล้วก็เรียบร้อยแล้วอ่ะทีนี้ทำให้ถูกนะตัวนี้ได้หนึ่งส่วนสอง ตัวนี้เป็น ห้า x กำลังสองบวกหกกำลัง ลบหนึ่งส่วนสองทันไหม ทีนี้ก้อนข้างหลังได้อะไรหน่อย ก้อนแดงๆตรงเนี้ย diff ได้อะไร diff ห้า x กำลังสอง ห้าตบสองมาคูณห้าเป็น สิบ x ใช่ป่ะ
ใช่
เออใช่ diff หกข้างที่ได้อะไร ศูนย์เธอก็เอา สิบ x เนี่ยมาจัดการตัวนี้ต่อ สิบ x หารสองเหลืออะไร เหลือ ห้า x ทันไหมหนูมันหารสองข้างล่าง ใช่ป่ะ
ครับ
เอา สิบ x ไปหารสอง เดี๋ยวเดี๋ยวครูยังไม่ได้เขียนใส่ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเขียนใส่ก่อนเดี๋ยวเด็กงงตัวนี้คือ สิบ x นะพอ สิบ x หารสองเหลืออะไรเหลือ ห้า x เสร็จแล้วไอ้ตรงนี้ก้อนนี้กำลังมันติดลบเราก็ไปย้ายลงข้าง
ล่าง
ล่างกำลังก็จะกลายเป็น เป็นบวก พอกำลังเป็นบวกปั๊บตัวนี้ทำไงต่อเนาะ ทำไงต่อก็เปลี่ยนเป็น
อืม
square root ใช่ไหมกำลังหนึ่งส่วนสองมันก็คือ square root แล้วเราก็ทำไมเนาะ ตอบเลย
รอ
เราก็ตอบได้เลย โอเคไหม
อืม
ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดจะทำแบบเร็วๆเนี่ยทำไง
อืม
ทำแบบเร็วๆเราก็มองตัวนี้เนาะ มองไอ้ตัวนี้เป็น root u ซะ นะครูเคยให้สูตรเธอว่า diff root u เทียบกับ x ได้หนึ่งส่วนละ
สอง
สอง root u แล้วก็ diff u เทียบกับ x แบบนี้ <coughs> ใช่ไม่ใช่
ใช่
อ่ะเพราะฉะนั้นดูนะ diff นี่เลยมาเลยกูทำแบบเร็วเลยนะ diff root u diff root ไอ้นี่ diff root u by dx คำตอบเลยหนูได้หนึ่งส่วนอะไร ดูเร็วดูเร็วหนึ่งส่วนสองละ
หนึ่งสอง
root u ก็คือ root ของตัวมันนั่นแหละ
แล้วก็ diff ตัวมัน
ห้า x
แล้วก็ไป diff ตัวมันคือ diff ไส้ในอ่ะ ห้า x กำลังสองบวกหก ซึ่งตัวนี้เอามา diff ได้อะไรเนี่ย
สิบเอ็กซ์
เออตัวนี้ diff ก็จะได้ สิบ x นี่ไงพอเอา สิบ x ไปหารสอง สิบ x ก็จะได้
ได้หา
ห้า x ตรงตามนี้ไหม
ตรง
นี่ไงจบเลยเห็นไหม เนี่ยอันนี้สูตรที่ครูให้เธอนะเป็นสูตรลัดนะ มันคือสูตรลัดเนาะ มันคือเร็วใช่ปะแต่วันนี้ที่เรียนวันนี้คือสอนวิธีอะไรวิธีตรงคืออันนี้นี่วิธีตรง นี่ส่วนอันนี้วิธีอะไรวิธีลัด ถ้าคนท่อง diff root u ได้นี่ก็จะไว นะแต่ว่าไปในโรงเรียนครูไม่มั่นใจนะว่าโรงเรียนเธอจะสอนในสูตรนี้
ทำไมสูตรผมก็ใช้ โอเค สวย
สามสิบหกทำเอง
อืม อืม